สวัสดีครับผมวิโรจน์นะครับจากก้าวไกลนะครับวันนี้ก็อยู่กับสสเล็กนะครับยานทิชาบัวเผื่อนะครับสสนะครับที่อำเภอไหนบ้างครับเล็กครับ
อำเภอสอยดาวโป่งน้ำร้อนมะขามสองตำบลนะคะแล้วก็อำเภอขลุงค่ะ
นะฮะก็สี่อำเภอนะครับคราวนี้นะครับเล็กก็เมืองเมืองจันทร์นะครับก็เป็นเมืองของทุเรียนนะครับเล็กเขาก็หาทุเรียนมาให้ผมก็บอกว่าถ้าแกะมาแล้วเนี่ยไอ้เรื่องกินเป็นเนี่ยกินอยู่แล้วนะครับกินเป็นอยู่แล้วแต่วิโรจน์จะปอกเป็นหรือเปล่า ผมก็บอกว่าผมไม่ได้เป็นมืออาชีพครับ ผมเป็นมือสมัครเล่นแล้วก็มีวิธีที่จะเอาตัวรอดจากการปอกทุเรียนนะครับปอกทุเรียนเนี่ยแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามือสมัครเล่นนะครับอย่าคิดว่าผมเป็นมืออาชีพนะฮะคิดว่าผมเป็นมือสมัครเล่นนะครับจะมาปอกทุเรียนโชว์ว่าจะเอาตัวรอดจากการกินได้ยังไงนะครับคราวนี้ มืออาชีพนะครับเขาก็จะรู้ว่าจะต้องเล็งลายยังไงจะต้องกรีดตรงไหน ผมไม่รู้เลยครับผม innocent เลยแต่เราจะมาเล็งฮะว่าลายมันอยู่ตรงไหนนะครับในการปอก ผมก็จะใช้ที่ตูดมันเนี่ยครับ นะครับ มือมืออาชีพแบบเซลผมนะฮะผมก็จะตัดอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ แล้วเราก็จะเห็นลายมันเห็นนะฮะเห็นนะอ่าแฉกเห็นนะ อ่าคราวนี้เราตีตามนี้เลยฮะเราก็ไม่ต้องเล็งเลยฮะเราก็สับตรงนี้เลยฮะ เห็นไหมฮะ อ่า มีดก็หาได้ตามครัวนะครับเราก็ใส่ตามนี้เลยครับ เห็นไหม วิโรจน์ก็ เอาตัวรอดง่ายๆนะครับเห็นเอาเอาผ้านะครับก็หาได้ตามบ้านนะครับไม่ต้องไม่ต้องเก่งมากนะครับเราก็นี่ฮะเราก็เล็งลายเลยเห็นนะฮะอ่าเห็นละทิ่มลงไปฮะปัง อ่าแล้วก็ แล้วก็ใส่เลยฮะ มีผ้าขนหนูสักผืนนะฮะ เห็นนะฮะ เราก็เล็งลายเลยครับทิ่มลงไปฮะปัก อืม นะฮะ แล้วก็เห็นไหมเราก็เห็นแฉกนี่ก็ทิ่มไว้ฮะเหมือนเดิมครับ เห็นไหมมือสมัครเล่นเราก็เอาตัวรอดได้นี่อีกทีนึงฮะ มันมีกี่แฉกก็รอดตามนั้นนะฮะ
ว้าวได้แล้ว
อ่า เห็นไหมฮะเดี๋ยวรู้ฟัง
อ้าว
ชิปผมแล้วครับ
เออมันไม่ตรงภู
ชิปผม ชิปผมแล้วแต่เอาตัวรอดได้นะเฮ้ยไม่ตรงเลยอะ ทำไงดีเนี่ยตายหาแล้ว
เป็นไข่แดงเลยอะ
อ่าได้อันนึงได้นึง แล้วก็เรียกว่าเป็นมือสมัครเล่นกันแล้วกันนะครับอ่ายังพอได้อยู่นะครับ
อ่าได้อยู่ได้อยู่อ่ะ
เฮ้ยทำไมผมแย่อย่างนี้นะเนี่ย นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะตายแล้วผมพลาดได้ยังไงเนี่ย เศร้าเลยนะฮะ เฮ้ย
ตอนนี้คือพี่วิโรจน์กำลังงงอยู่ มันมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
เออเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะแต่ก็โอเคนะเราก็
อ่าพอได้อยู่นะ
พอได้อยู่นะพลาดนิดหน่อยนะฮะ ให้มืออาชีพทำก็ได้ฮะแต่เราเรียกว่าเราปอกกินได้แต่ปอกขายไม่ได้นะฮะ
อันนี้คือพยายามจะแงะออกมา
ก็เป็นพันกระดุมนะครับ เศร้าเลยฮะ สวัสดีครับนี่ก็สุดท้ายก็คือ อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับแต่ก็พอกินได้นะครับ พอเอาตัวรอดได้นะครับแต่ทำขายไม่ได้นะครับ ก็อย่าเลียนแบบแล้วกันอย่าแซว <laughs> ทำได้เท่านี้จริงๆครับ